น้ำจิ้มลูกชิ้นทอดสูตรบุรีรัมย์ ลูกชิ้นยืนกินมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้มาทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันนะคะ เตรียมหอมแดงกันก่อนนะคะ มาซอยหอมแดงกันก่อนค่ะเพื่อนๆ การซอยหอมแดงนะคะ มีเทคนิคพิเศษนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆก็คือจะต้องยื่นเนื้อลมนะคะ แล้วก็อยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ ถ้าอยู่ในห้องมิดชิดนะคะ ก็ให้ลองใส่แว่นตาขนาดใหญ่ดูนะคะ อาจจะช่วยได้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะมาเจียวหอมกันค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เจียวหอมต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยมีงานเข้านะคะ เกิดมีสายเข้าพอดีค่ะ หอมที่ได้เลยสีจะเข้มไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ เพื่อนๆต้องเอารีบลงจากเตาอย่างด่วนเลยค่ะ ต้องดูให้ดีนะคะ พอเริ่มเหลืองๆก็เอาลงได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาสุกด้านนอกค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาละลายน้ำตาลปึกนะคะ กับน้ำมะขามเปียกค่ะ ละลายน้ำตาลปึกกับน้ำมะขามเปียกให้เข้ากันนะคะ เมื่อละลายแล้วก็เปิดไฟนะคะ พออุ่นแล้วค่ะ พอเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะเติมเกลือป่นเข้าไปค่ะเพื่อนๆ เติมเกลือป่นแล้วนะคะ ก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ อันนี้คั่วใหม่ๆหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปเตรียมหอมแดงนะคะ ที่เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาคนให้เข้ากันนะคะ ผสมกันเข้าไปได้เลยค่ะ สูตรเด็ดสูตรอร่อยนะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เรามารู้จักในส่วนของสรรพคุณหอมแดงกันนะคะเพื่อนๆ ช่วยบำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ ต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจนะคะ โรคมะเร็งนะคะ และลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะ เราจะใส่ในส่วนของพริกไทยป่นเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ หอมแดงนะคะจะช่วยในเรื่องของการสร้างความจำด้วยนะคะ แล้วก็ขับเสมหะค่ะ แก้หวัดคัดจมูกได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาเพิ่มในส่วนของแป้งข้าวโพดนะคะ เราจะละลายน้ำก่อนการทำการเทลงไปในกระทะนะคะ ที่มีส่วนผสมของหลายๆอย่างที่เราได้ใส่ไปแล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ผงชูรสเข้าไปนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ชิมรสนะคะเพื่อนๆ ให้มีเปรี้ยวนำนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดนะคะ เมื่อชิมได้รสชาติที่พอใจแล้วนะคะ ก็นำไปเตรียมไว้ที่จานได้นะคะ เพื่อจะนำไปคลุกกับลูกชิ้นนะคะ มาทดสอบความเหนียวหนืดของน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ สูตรบุรีรัมย์นะคะ โอ้โห ยืดได้ที่เลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวนะคะ เทใส่จานนะคะ เตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะนำลูกชิ้นทอดนะคะ มาคลุกเคล้ากันนะคะ สรรพคุณของพริกนะคะ จะช่วยชะลอวัยค่ะ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยให้อารมณ์ดี ทำให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขที่เราเรียกกันว่าเอนโดรฟินนะคะ ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ช่วยกระตุ้นการเจริญอาหารนะคะ ช่วยให้มีการตื่นตัวในร่างกายค่ะ ลดความดันโลหิตนะคะ ทั้งยังบรรเทาอาการไอด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาทอดลูกชิ้นกันก่อนนะคะ ให้สุกนะคะ ออกสีเหลืองๆ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นก็สุกมาก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เราเหมือนกับว่านำเขามาทำให้มีความสุกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะตึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรบุรีรัมย์นะคะ ที่ลูกชิ้นทอดยืนกินนะคะ ก็ต้องที่นี่เลยนะคะ ที่บุรีรัมย์ แต่วันนี้เรามาทำกันที่เชียงรายนะคะ เพราะว่าไม่ทานไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นอะไรที่ฮิตแล้วก็อยู่ในเทรนด์มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆต้องลองทำกันแล้วละค่ะ โอเค ลูกชิ้นเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปใส่ไม้เสียบกันนะคะเพื่อนๆจะอร่อยแซ่บเวอร์ขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆต้องลองนำเอาสูตรนี้ไปลองทานกันดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับลูกชิ้นทอดนะคะ เราจะมาใส่ไม้เสียบลูกชิ้นกันนะคะ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละลูกทีละลูกนะคะ ไม่ชำนาญก็ต้องชำนาญกันละค่ะตอนนี้นะคะ เสียบไปนะคะ ความหิวก็กระจายแผ่ซ่านนะคะ เพราะว่าตอนนี้หอมทั้งลูกชิ้นแล้วก็หอมทั้งน้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะนำเอาลูกชิ้นทอดนะคะ มาคลุกกับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรบุรีรัมย์นะคะ โอ้โห น้ำจิ้มข้นคลักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เหนียวมากๆเลยค่ะ ก็หอมด้วยนะคะ ตอนนี้ทั้งหอมลูกชิ้นแล้วก็หอมน้ำจิ้มด้วยค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องรีบทำแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาทานกันนะคะ มาจัดจานกันก่อนค่ะ ว้าว อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะต้องมาชิมกันแล้วล่ะค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทานกับแตงกวานะคะเพื่อนๆ อื้อหือ หน้าตาดีมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ เห็นไหมคะว่ามีความแซ่บๆนัวๆนะคะ ข้นคลักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาทานแล้วนะคะ อ่าๆฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ